โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Kingdom The Blood Please อะไรสักอย่างเลยผมอ่านไม่ค่อยออกเรียกสั้นๆว่า Kingdom Blood ละกันนะครับผม
ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผมขอฝากร้านผมหน่อยนะครับผมมีชื่อว่า Jenny Shop นะครับขายพวกแอป Play Store ของ Android เท่านั้นนะครับผมใช้ ID ร้านปลอดภัยแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตนะผมจะวางขายแอปให้เยอะขึ้นนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามมันด้วยนะครับผมสนใจแอปไหน inbox มาได้เลยนะครับผมใครที่สนใจเข้าไปที่ Instagram ผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Jenny Shop นะครับผมหรือไม่ก็กดที่ลิงก์ในคำอธิบายได้เลยนะครับผมแค่นี้แหละครับผม
หลังจากที่มีข่าวที่สะเทือนวงการของเกมเมอร์ที่เล่นเกม Rohan M นะผมอย่างผมแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับผมซึ่งตัวเกมผมได้ทำการจะปิดตัวลงแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับผมในวันที่ 20 กว่านะครับผมทำให้แบบโอ้โหสะเทือนใจมากครับผมแล้วก็ตลาดพังพินาศไปหมดเลยนะครับผมในตลาดเกมก็แต่ละอย่างก็ถูกลงครับผมอย่างเช่นบี้ครับผมจาก rate 6ผมตอนนี้ก็ขึ้นเป็น rate เป็นร้อยกว่า rate ได้ครับผมเป็นพันเป็นหมื่นนะครับผม rate 10,000 เท่ากับ1 บาทนี่ครับผมเพราะมีคนขายกันประมาณ1 ล้านบี้ประมาณ100 บาทอย่างนี้ได้ครับผมซึ่งตลาดก็พังพินาศไปหมดครับผมเลยทำให้ผู้เล่นแต่ละคนครับผมเลิกเล่นกันแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเกมก็จะปิดลงแล้วเนาะผมก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นผมที่เลิกเล่นเลยนะครับผมพอรู้ข่าวว่าตัวเกมจะปิดภายในเดือนหน้านะครับผมก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจมากผมที่เกมที่หารายได้กับผมได้ประมาณ500 กว่าบาทนะครับผมได้ทำการจะจากผมไปแล้วนะครับผมก็เศร้ามากเลยนะครับผมยังเล่นไม่เต็มอิ่มไม่เต็มใจแล้วผมแล้วก็มีของหลายอย่างที่อุตส่าห์เก็บไว้ว่าจะขายครับผมว่าจะเสียดายไม่ได้ขายยังไม่ได้พาทุกคนไปตีบอสด้วยซ้ำเลยนะครับผม ก็ <coughs> ขออภัยกันด้วยนะครับผมก็เลยทำการหาเกมใหม่ๆครับผมก็ไปเจอไอ้ MIR อะไรอย่างนะครับผมซึ่งเครื่องผมก็กากเกินที่จะลองที่จะแบบตัวเกมนั้นจะรองรับในการเล่นได้นะครับผมเลยทำให้ผมนั้นต้องหาเกมอื่นมาเล่นนะครับผมก็เลยไปเจอเกมนี้ผมที่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ3 เดือนนะครับผม ตอนแรกผมก็จะจับมารีวิวแล้วนะครับผมแต่ว่าแบบไม่เอาดีกว่านะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาแบบมาบอกว่าผมจะย้ายจาก Rohan M มาเล่นเกมนี้แล้วนะครับผมก็เกมนี้นะครับ
Okay.
rate ตอนนี้ที่เห็นในตลาดก็ขายประมาณ rate 4นะครับผมเพชรนะครับตอนนี้เป็นเพชรนะผมมีประมาณ100 191นะ <laughs> นั่นแหละครับผม ซึ่งตัวเกมนี้เดี๋ยวว่าคล้ายก็คล้ายๆอยู่นะครับผมแต่ว่ากราฟิกนี่น่าจะไม่ดีแล้วก็แดกพื้นที่โคตรจะเยอะเลยนะครับผมซึ่งต่างกับ Rohan M ที่กินได้แค่ 1.9 กิกได้นะครับผมอันนี้ก็แดกไปประมาณ4 กิกได้นะครับผมพื้นที่เยอะมากแต่เข้าเกมไวนะครับผมแป๊บเดียวเข้าเกมได้นะครับผมแล้วตัวเกมก็มีร้านค้านะผมขายเพชรกันได้นะครับผมแต่ว่าถ้า เป็นผู้เล่นที่ย้ายมาจากRohan M นะครับผมทุกคนจะแบบ เข้าไปร้านค้าใช่ไหมครับผมเข้าไปที่ศูนย์ขายนะผมปกติมันจะมีแลกเปลี่ยนส่วนตัวแต่อันนี้ไม่มีแล้วนะครับผมคุณต้องทำการแลกคุณต้อง ปั้นกิลของคุณนะผมให้เวล3ได้นะผมถึงสามารถแบบ นี่ครับผมสามารถแลกของกันนะผมต้องดึงคนที่จะซื้อขายเข้ามาในกิลนะครับแล้วก็ทำการแลกของกันนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังกิลเวล1อยู่นะครับผมวิธีการจะทำให้เลเวลในกิลเพิ่มได้นะครับผมก็ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ถ้า Rohan M ก็จะเป็นการแบบตีมอนแบบนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวกิลมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผม เลเวลกิลแต่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ต้องแบบบริจาคอย่างเดียวบริจาคได้แค่3ได้ทีละ300บริจาค เงินได้ทั้งหมดแค่3ครั้งนะผมก็ถือว่าได้แค่900 EXP นะครับผมซึ่งต่อวันนะครับผม ซึ่งโอ้โหกว่าจะได้เวลแบบ 23มันยากมากเลยนะครับผมแล้วก็ ศูนย์ซื้อขายนะครับผมตลาด จะดูดีกว่าไหมมันไม่วุ่นวายกว่าครับผมก็กดเข้าไปสามารถเลือกได้นะครับ นี่ผมขายของได้ผมขายมีดที่ได้ โอเคตอนนี้มี205 B แล้ว ไม่ใช่ B ดิโอ <laughs> พูด B แล้วคิดถึง Rohan M 205 เพชรนะครับผมเรียกเป็นเพชรนะก็ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการขายของ แล้วกันนะครับผม ผู้เล่นใหม่แรกๆก็มีอะไรก็ตั้งขายไปก่อนเลยนะครับผมว่าแรกๆผมก็ตั้งขายนะครับผมตั้งขายมีอะไรก็ตั้งขายไปเลยครับผมนี่ครับผม ก็ได้เพชรมาครับผมพอได้ไปแล้วลืมบอกไปแล้วผมว่านี้ก็มีหักค่าภาษีนะครับผม 3% นะครับผมเหมือน Rohan M เลยนะครับผม นี่ตอนแรกผมก็ขายวัน 10 B 10 10 10เพชร10เพชรพอผมเริ่มรู้เทคนิคการขายผมก็เริ่มแบบขายแพงขึ้นบ้างอัพอันนี้อัพอันนั้นนะครับผมเอาอะไรมาขายได้บ้างเนี่ยเห็นไหมครับผม ผมก็ปล่อยมันฟาร์มไปเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ โอเคนะผมตัวเกมก็จะมีแปลงร่างนะครับผมมีแปลงร่างที่เรารู้จักในการ costume นะครับผม ก็แบบนี้ ก็แปลงร่างได้1ครั้ง30นาทีผมเราต้องใช้ใบแปลงร่างนะครับในการแปลงร่าง เดี๋ยวหาใบแปลงร่างให้ดูเนี่ยอันนี้ครับผมนี่ใบแปลงร่างครับผมแปลงร่างได้30นาทีนะครับผม แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับผมในการจะอัญเชิญมานะครับผมก็สัตว์เลี้ยงก็จะเพิ่ม ก็จะมี stat ตามนี้แหละครับว่าจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับผม มีอีกหลายอย่างที่ต้องปรับที่ต้องฝึกเล่นนะครับผมซึ่งผมก็เล่นมาประมาณเกือบเดือนได้แล้วครับผมก็15วันได้ไม่ถึงด้วยซ้ำประมาณ15วันมั้งนี่คือของที่ผมมีนะครับผมก็ไม่ค่อยเทพหรอกครับผมแต่ก็พอประมาณนะครับอันนี้ก็ถ้าสมมติ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าคนไทยเล่นเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะผมแต่ว่าก็จะเจอบ้างนะครับผม ก็จะเจอพิมพ์คุยในนี้แต่ตัวเกมนี้ผมชอบอย่างคือมันสามารถแปลได้ครับมันจะมีกดแล้วก็แปล ขาย100 diamond 1.3 อย่างเงี้ย ผมเจอพวกรัสเซียบ่อยครับผมคนรัสเซียจะเล่นกันเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรขนาดนั้น นี่ผมได้ของมาใหม่ โอเคผมก็แค่อยากจะมาบอกประกาศบอกนะมี rune ด้วยนะครับผม มี rune มี skill พวกนี้ครับผม ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา รีวิวเกมนี้สอนรายละเอียดเกมนี้นะครับผม ก็อย่าลืมมาโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับผม ตัวเกมนี้มีคนโหลดก็เยอะอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกันด้วยนะครับผมแล้วมาดูกันว่าเกมนี้จะหาเงินกับผมได้เท่าไหร่กันนะครับผมแล้วช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วไม่รู้ว่าผมจะได้ไปเรียนโรงเรียนเปล่าถ้าผมไปโรงเรียนผมก็จะต้องไปแบบ ผมอยู่โรงเรียนกินนอนนะครับผมเป็นโรงแรมประจำนะครับผมก็ อาจจะไม่ค่อยมีคลิปลงแล้วนะครับผมถ้าผมไปโรงเรียนนั้นละ โอเคนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ที่บังเอิญมากนะครับผม มีคนโทรเข้ามาครับก็คือพ่อผมเอง โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อี
I'm grateful, oh yeah.